ตายนะเออ
สองช่วยเมดเมื่อกี้ บวกได้
มา
เลือดจะหมดเลย
ยำกระหม่อม นี่แน่นี่แน่มาดิ สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง HAEYOSARANG นะครับผมนี่ใครยังไม่ได้บ้าง skin แพนด้านี้ถามว่าใครยังไม่ได้ถามน้องกันดีกว่าลีรับ skin แพนด้ายังไง
มันต้องให้เพื่อนช่วยไม่ใช่เหรอ
มันไม่ต้องช่วยมันรับได้เลยแค่ login ก็รับได้เลยอย่าบอกนะว่าไม่ได้รับอะ
ไม่ได้รับเลยรับ
<laughs> มันมีวันเดียวใช่ไหม เรียบร้อยอดได้แพนด้าฟรี
ผมเห็นมันมีสองสีด้วย
เสียใจด้วยนะครับสองสีอันนั้นอีกอันหนึ่งมันต้องดูแข่งมั้งแต่พี่ก็ไม่ได้เอามาเหมือนกัน
แต่หน้าล่างล่างเอ้าผมมาผิดเลนไอ้เหี้ยผมเพิ่งรู้
ล้างอ่อนเชย เอ้ย
ผมมาผิดเลนเหรอ
นี่เอ้า ลีเล่นอะไรอะ
ไม่แวน แล้วผมเลยออฟเลน
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว มังกรไง
แล้วทำไมไอโอเมนมันอ๋อโอเมนโลม ฮะยุคไหนเนี่ยเหี้ย
ยุคกูเองประมาณนั้น เฮ้ยแพนด้าร้องเพลงด้วยว่ะ เฮ้ยจะตายจะตายจะตายเออได้แล้วหนึ่งคิว ไปแล้วจ้าไปอยู่แล้วจ้า
ไม่ได้ซ่า
ตันให้หน่อยดิเมดตันให้หน่อยตัวหนึ่งได้เลยตันทีหนึ่งได้เลย
ไปเลยพี่สามตัว
เมดมันเปิดลำโพงปะวะ
เลนกลางของเราถูกโจมตีระวังพุ่มไม้ด้วย
เฮ้ยนี่ อ้าว อาล่า
ของเราถูกโจมตี
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
ทางสักตัวเลย
เออต้องอย่างงี้ดิ เอามังกรได้ไหมมังกรมังกรมังกร โอ้ทาร่าขึ้นมาสักไกลเลยไอ้บ้าเอ้ย นี่มันออสเลเยอร์วะ แบบไปไหนแล้ววะในพวก
เฮีย กูซายิงไปจะตายเฮียมี damage เลยทีมกูข้างบน
<laughs> ไม่กลางนี่เรียบร้อยไปแล้ว
ถอยมาถอยมาดีเฮ้ยมึงไม่ถอยมาเลยอะ
พี่มาพี่มา มีตันไหมมีตันไหมสวย เอ้ยเอ้ยเอ้ยระวังระวัง
จบมาแดน
ได้อยู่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  มีตันมีตันปะ
ที่หมดอะพี่ มาตัน
เข้าบ้านนะ อย่าเข้าบ้านอย่าเข้าบ้านอะ
เราเข้าด้วย
ถูกโจมตี
อุ้ย
โจมตีป้อมศัตรูป้อมเลย
ได้ป้อมได้ป้อมโหลิงมาวะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ทีนี่มันเจ็บมากพี่อยู่คุมหน้าพี่เลยคุมหน้าพี่เลย
ลิงมันอยู่ไงเห็นปะ
เอ จะกลับไปแล้ว
ป้อมเรากำลังถูกโจมตี
ไปแล้ว ลิงมันอยู่เมื่อกี้เข้าไปคือตายเลยวิ่งอีกแล้วกูวิ่งอีกแล้ว ลีสเอาลีตายแล้วนี่หว่า
โอ้ย ผมต้องตีทั้งไอเลียตีทั้งคีป
เอากบหาย
เยอะเนาะ ไอโอเมนมันกันผมไม่ได้เลย
กันไม่ได้มันเอามาทำไมดีกว่า
ถูกโจมตี
อ้าวจะตายจะตาย <laughs> ยังรอดอยู่ โอ้โหบวกกันใหญ่เลย สวยสวย
เมดเราโคกสู้ไอเนี้ยไม่ได้อ่ะ เรีย
ลิงมาว่ะลิงมาว่ะ โอ้โหตายเลยโดนทีเดียวว่าแล้ว เฮ้ยไหวเหรอมาตัดเลือดนั่นน่ะ ตายนะเออ
สองคนสู้
<laughs>
ซูเปอร์ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
ต้องเอาแล้วเนี่ยเอ้ยอย่าไปเอา
ทำไมโอเมนไม่เข้าไปช่วยเมดเมื่อกี้ บวกได้นะ
มา
เลือดจะหมดอยู่
ยำกระหม่อม
ว่าไล่
เฮ้ย จะตายจะตาย โอ้โหไม่เอ็กคิว เออไม่เออโลเราเอ็กคิวมาวะ เออเมดเราเก็บได้
ซาร่าเดินมาผมว่าเล่น
สวย กบมากบมากบมา โอ้โหรีเอาหลังเนี่ย
เมดโดน
ถอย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 ยาวถอยยาวถอยยาวถอยยาวสู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหว โอเมนอยู่นู่นน่ะโอเมนน่ะ มันเป็นซับที่แบบ
มันไม่สนใจใครแล้ว
เออถอยเลยทาร่ายืนก็ไม่ไหวดูดิ อย่าออกมาเลยพี่เล่นเอง
ผิดอะไรอ่ะ
อยากจะบอกทาร่าว่าดูโอเมนไปดันป้อมอยู่เพื่อนไม่น่าเลยเพื่อนเอ้ยทาร่า <laughs> เห็นโอเมนไหมอยากช่วยนะเว้ยแต่คือแบบโอเมนมันอยู่ไกลไงก็เลยแบบเอาไม่ไหวอะ
ไอ้มึงหลุดแต่มึงเป็นโลมมึงเล่นเป็นออฟเลยไอ้ชาติ เฮีย
ที่ต้องเก็บเลือดไว้ไม่ไหวว่าเลือด ปล่อยไหนดีวะบนหรือกลางดีวะบนแล้วกัน บนดีไหมวะ กลางแล้วกันเพื่อนอยู่กลาง โอ้คำราม
ป้องกัน
ดีลิลุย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 
ไม่ทันใครเลย
โอ้ เพื่อนไปไหนหมด
โจมตี
นึกว่าจะไม่ได้แล้ว
เฮ้ยมันบวกไหมอะมันบวกเลยเหรอ
เอาชนะแล้วมั้งนะ
แรงมากพี่เนมผมแรงมากจริงผมบอกเลย
พี่ก็แรงมากจริง
ไม่ ไม่มีใครจะผมอยู่แล้วตอนนี้ใครเล่นกับมึงเล่นเลยกูไม่เล่นคนนึงอ่ะ เหี้ย เล่นออฟเป็นโลมอ่ะ
<laughs> เออจริงไม่เล่นด้วยหรอก
เล่นโลมเป็นออฟอ่ะเอาเลย
พี่ได้มูลาแล้วลิลี่เอาได้ป่ะพี่ยำเขาบอมให้ โอ้โหลิงคุมกำเนิด
ไปละ แล้วใครเขาไปบวกต่ออ่ะ
โดนลิงคุมกำเนิดแล้วเมื่อกี้
จบจบจบ จบเลยจบเลย จบเลย
จบแล้วจบแล้วแพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้วไฟแพ้แล้ว
พี่เนมผมรู้แล้ว ก็สนใจใครพี่ผมรู้แล้ว ก็สนใจใครผมรู้แล้ว
ยำก่อนขอยำกบก่อนละกันหมันไส้
ผมรู้แล้วว่าทำไมมันถึงไม่สนใจดาร์ก
มาสนใจลิงไง ลิงก็ทำเชิงอยู่ลิงอ่ะ
นี่ไงนี่ไงมึงเข้ามามึงโดนกูตอดบน
อุ้ยเกมค้างเกมค้างเฉย
อะไรปอ พี่เนมลิงตบผม ตายหมดแล้วพี่ผมยิงไว้อะ
เกมค้างเฉยเมื่อกี้เกมค้างเฉย โอ้นิดเดียว
ตายหมดตายหมดทีมเราตายหมดทีมเราตายหมดจริงจริง
ทำไม
รู้ไหมว่าผมแรงมากอะจริง มันจะเอาดัง
แพนด้าถอถอ โอ้โห นี่แน่นี่แน่มาดิ เอา dark ได้นะ
ต้องพี่ยิงให้อยู่
ลิงอยู่นั่นลิงอยู่นั่นไม่เป็นไร เลนล่างเลยแล้วกันนะ ชนะแล้วดิ
มาแล้วที่ลงกลางชนะเนี่ย
เต้นรอแล้วกัน เต้นรอ ชนะแบบง่ายๆเลย เข้าไปหลายตายก็ตายตายมันตายอยู่นะเมื่อกี้ เข้าไปหลายที เอาครับเป็นไงกันบ้างครับกับ Your Boy Panda ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right.